โอ้คุณ โอ้ โน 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 โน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 ขึ้นดีนะขึ้นดีขึ้นขึ้นขึ้น มันไม่เล็ดไหมสัก
นี่มาขอเล่นเกม
แอลหัวเร็วเดี๋ยวก่อนก็โหลดดิ
ได้ กูรู้แล้วกูโหลดไม่เจอ เราจะ
หลบไหม หลบไหม ไม่ถึง ไหนวะ เต่าตัวเนี่ย
เออมา
เผือกเนี้ย
ทำท่าแบบนั่งตรงนู้น ไม่ใช่แลบลิ้น
จะมีมืออะไรอีกอ่ะ เปิดนะ
ฮะ
มาแล้ววะ
มาอยากเล่นมาค้าของมาป่ะ
มาเปิดเพลงให้ฟัง
มาขอเล่นมาค้าของมาไม่ดิ
ไม่มี
ยังไม่ได้โหลด
มาขอเล่นไอ้นั่นหน่อยดิแก้วเล่นอ่ะ
แมว เดี๋ยวหรอ
ได้ มาขอเล่นหน่อย มามันคือเกมอะไร
สครีมกู
ดิมันมีเกมอะไรบ้างอยากสุดถ้าต้องสนใจจะได้เลยขอดูเกมมึงหน่อย
โอ๊ย
เร็วๆนี่ไงสกีโบเทเลย
ฝีมือกูแทบหัก
ใช่ป่าวะ มั่ว
ไปดูไอ้รูปกระโปรงเลย
มันยังไม่มา
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอกเห็นไหม
นะดูหน่อย
ดูรูปหน้าปกไอ้มันจะดูรูปหน้าปก
กระดาษเด้ ก็ที่เป็นรูปเป็นยังไง ทำไมกูเจอเนี่ย สครีมโกเนี่ย
นั่นวะ นี่วิ นี่วิ นี่ว่าสครีมโก
มึงเห็นมาในไฟล์
อ่า
สครีมโกเนี่ย
S
SCEM อ่ะ
C นะ
E
C A M
เฮ้ย S R E A M ไหมวะ S R E A M
ใช่ใช่
ใช่
ไหม
สคริป
ใช้เน็ตนะ
สครีม ไม่ใช้ ใช้
อันไหนวะ มากันไหนอ่ะ
หลายอันเลยหลาย ทำไมกูค้นหามาขึ้นอันแรกเลยวะ ไม่วะ
ไม่ใช่
อันนี้มันแนะนำ
ดูอันแรกดูอันแรกดิ
ไม่ใช่คนละอันกัน
ดูอันนี้มาใส่หนักบนดำน้ำอ่ะ
ช่างหัวมันมากลัวอัน
ตัวนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร ดีแบบเอาแบบว่าเดินไม่ใช่แบบว่าเหาะ
มันก็ว่ายน้ำมันก็มีเดินเหมือนกันว่ายเนี่ย